สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันศุกร์ที่สี่สิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะวันนี้มามี Oscar มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะร้อนแรงมากร้อนแรงมากวันนี้ค่ะทุกคนค่ะทุกรายการพุ่งพรวดพราดเลยค่ะข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวหอมมะลินะคะบวกแปดร้อย เก้าร้อยบวกพันมาเต็มเลยค่ะนะมามีต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะนะมามีได้อ่านแล้วก็ชื่นใจค่ะหลายคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยมาขึ้นเวลานี้ไม่มีประโยชน์เลยเด้อนะคะนะชาวนาไม่มีข้าวขายกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ตามกันไปเรื่อยๆนะจนกว่าถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเลยเนาะอ่าใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากด้วยนะคะนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดมามีนำเสนอราคาข้าวทุกวันนะเดี๋ยวมาดูรายการแรกกันเลยสำหรับวันนี้ค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทปรับเพิ่มขึ้นมาสามร้อยบาทค่ะจังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทค่ะจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทปรับเพิ่มขึ้นมาห้าร้อยบาทค่ะจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาเจ็ดร้อยบาทค่ะจังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาสองร้อยบาทค่ะจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาสองร้อยบาทค่ะจังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทจังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทปรับลดลงมาสามร้อยบาทจังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทจังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาห้าร้อยบาทจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาสามร้อยบาทค่ะจังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาสองร้อยบาทจังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทปรับเพิ่มขึ้นมาสี่ร้อยบาทค่ะจังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาห้าร้อยบาทจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทค่ะต่อมาค่ะรายการนี้ค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาสามร้อยบาทค่ะจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทปรับเพิ่มขึ้นมาห้าร้อยบาทค่ะจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมาสามร้อยบาทค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้า พันแปดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา เก้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ขออภัยค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะเปลือกปทุมธานีนาปรังค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา เจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดเย้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา แปดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อย บาทค่ะ จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา เก้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคล้าณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา แปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท ต่อมาค่ะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังค่ะปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับลดลงมา สองร้อย บาทค่ะ และจังหวัดหนองคาย เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ชาวนาคนนี้จะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย